ก็ คลิปที่แล้วนี่ผมพูดถึงข้าว เวลาเราดำหรืออะไรเสร็จตอนนี้เราจะ บำรุงรักษาหรือดูแลยังไงเวลาท่านดึงน้ำเข้า ให้เตรียมวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำ100 ลิตรต่อไร่พร้อมทั้ง ปุ๋ยสูตรน้ำ ใส่เข้าไป นะฮะแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปเลย เวลาดูดน้ำก็คือตรงช่วงที่ปั๊มน้ำที่ท่านดึงน้ำอ่ะ หรือว่า โหนาคที่ท่านดึงน้ำอยู่ ท่านก็เอา ก๊อกไปเปิดหยดเข้าไปแล้วเดี๋ยวตัวปั๊มน้ำหรือนาคเนี่ยมันจะดึง พญานาคเนี่ยมันดึงเข้าไปแล้วมันจะปั๊มผสม ฮิวมิกเข้าไปในแปลงได้เลย นะครับไม่ต้องไปอันนี้แต่ถ้ามันไม่เน่ก็อาจจะใช้ พ่นเอาก็ได้ใช้พ่นเอาก็ได้นะครับ ถามว่าจะพ่นกี่ครั้ง อยู่ที่ท่านฮะ อยู่ที่ท่าน นะครับเพราะว่า เราพ่นแล้วมันไม่สิ้นเปลือง นะครับเรามันเร่งทำให้ข้าวนี้แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเรา ก็ไปดูกันเองว่าจะพ่นกี่ครั้ง นะฮะยิ่งเดี๋ยวนี้ใช้โดรนเนี่ยยิ่งง่ายใหญ่เลยบินผ่านปื๊ดบินผ่านปื๊ดบินผ่านปื๊ดนะฮะ จนกระทั่งข้าวตั้งท้องพอข้าวตั้งท้องเสร็จนี้นะฮะ ไม่ต้องให้ปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรแล้ว ข้าวจะแทบไม่กินปุ๋ยเลย นะใส่ไปก็เปลืองเปล่าๆตอนนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วสูตร3นี้ได้ใช้เปล่า พวกนี้ไม่ต้อง นะฮะสำคัญก็คือตอนที่เตรียมแปลงเนี่ย เน้นไปที่สูตรหนึ่ง นะฮะแล้วเสร็จแล้ว การดูแลตลอด อายุการ ปลูก นะฮะก็ใช้สูตร2บวกสูตร4แล้วสูตร2จะใส่กี่ครั้งแล้วแต่ท่าน อยากได้ผลผลิตสูงก็อันนี้ตอนนี้วิธีทำเนี่ยถ้าทำอย่าง PRM เนี่ยนะฮะ1ให้ดู ถอนขึ้นมาดูรากเราจะมากกว่าทำแบบปกติ2สะโพกก็คือโคนมันจะใหญ่กว่า ปกติ3ต้นเราจะเตี้ยกว่าต้นเราจะเตี้ยกว่า4ใบเราจะตั้งไม่โอน ไม่อ่อนข้อ5เราจะสังเกตเห็นว่าการเข้าทำลายของโรคกับแมลงแทบไม่มีเลยปลายใบไหม้ใบจุดเอยอะไรเอยเนี่ยแทบไม่มีเลย ทั้งแปลงแทบไม่มีเลยพอข้าวตั้งท้อง นะฮะ ถ้าใครอยากได้ผลผลิตสูง ตอนนี้ท่านอาจจะไปซื้อ ปุ๋ยเกล็ดมาโชยบางๆไร่หนึ่งสักประมาณสักใช้ปุ๋ยเกล็ดสักประมาณสัก100 กรัมผสมสูตร2นะฮะพ่นเลยฮะทั้งแปลง นะสูตรอะไร3 1 2 30 10 20 นะฮะจนกระทั่งข้าวมันตกเป็นรวง ข้าวเริ่มเป็นน้ำนม ให้ไปซื้อปุ๋ยเกล็ดอีกสูตรหนึ่งก็คือ10 10 30มาใช้ นะผสมด้วยสูตร2พ่นทั้งไป นะครับ แล้วท่านก็จะเห็นข้าวท่านน่ะ เป็นข้าวที่มารยาทค่อนข้างดีก็คือโค้งอยู่นั่นแหละ นะครับเพราะอะไร เพราะเม็ดมันแต่งนะฮะ ไม่รีบ นะเป็นข้าวสายหน้าข้าวสายหน้าคือเวลาลมมาเนี่ยมันแกว่งได้เลย เนี่ย รวงตั้ง นะฮะพอลมมาก็สายผมเรียกข้าวสายหน้าดังนั้น ถ้าพวกเราจะทำข้าวก็มีแค่นี้ฮะ ไม่เยอะ นะครับแล้วใครสงสัยอะไร จากคลิปเนี่ยเราได้บันทึกแล้วก็ให้พวกท่านได้เนี่ยให้ตั้งคำถามมา ผมจะได้รู้ว่า อะไรที่ ขาดตกบกพร่องเพราะว่า ข้าวนี่เป็นเรื่องที่ผมทิ้งมานานนะครับถามมาเลยตั้งคำถามมาเลยเยอะๆนะฮะ แล้วผมจะตอบนะฮะแล้วบางทีผมจะ ไลฟ์สด ให้นะฮะผมจะนัดแล้วผมจะไลฟ์สดให้ นะครับ โอเคนะครับครับผม